โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ทุน 300ถ้วนครับ รอบนี้ ก็เตรียมมาซื้อฟรีนะ อ่ะ กิเลนอาจจะ ได้ bet 2ด้วยครับ ไม่เหมือนสาวถ้ำนะ สาวถ้ำนี่ bet 3นะ ซื้อ 150ถ้วนครับ bet 2ก็100เดียว อาจจะไม่ได้ bet เองนะกิเลนอะ เพราะว่ามัน ค่อนข้างเข้ายากนิดนึงด้วยนะครับ เริ่มที่ bet 2ได้2ไม้นะ ถ้าไม้แรกเกลือทุกคน เจแถวแรก ได้กลับมา1สปิน ยังไม่เห็นมีคนเล่น กิเลนเลยนะ โอ้โห 18 บาท ไปเรื่อยๆด้วยครับ ยังไง โอ้โห ได้แต่ตัวถูกๆ โอ้โห หน้าเกมมัน ค่อนข้างช้านะกิเลน แต่ว่า ถ้ามันได้ไหลก็โหดอยู่ด้วยครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนจะเกลือด้วยเนี่ย โอ้โห ไม้แรกก็ เอาเลยนะ เพิ่งปิดปรับปรุงมาก็เอาเลยนะ อันเรียบร้อย ไอ้46 บาท มา นี่แหละทุกคนครับ ทำไมเราถึงต้องเตรียมมา 300 ถ้าจะซื้อเป็น2ก็นี่แหละทุกคนครับ 300 นะ อุ้ย ได้คูณเยอะว่ะรอบเนี้ย โอ้โห คูณ4 9คูณ4ด้วยนะครับ สวยได้เค กระดิ่ง กระดิ่งไม่มา อ่ะ ขอแค่คอมโบด้วยครับ เพราะว่าตัวคูณเราเยอะนะ แล้วคอมโบที่ อุ้ย ได้กบเฉย 95 เจต่อ ถือว่าได้เก็บตัวคูณ คูณเรามันจะขึ้นเร็วมากนะ อุ้ย 149 สวย เก็บเรื่อยๆ เนี่ย แป๊บเดียว คูณ 25 แล้วด้วยนะครับ มา 258 คืนทุนวะ อุ้ย กระดิ่งไป หรือว่า10แถว3 40 บาท ได้กลับมาอีก1สปิน คูณ29เอ้ย โอ้โห ผลักไปดิ46แล้ว10โอ้โหกระดิ่ง คูณเท่าไหร่37อุ้ย อุ้ย1พันเอ้ย2,100โอ้โห bet 2ด้วยนะครับ บอกแล้วว่าเก็บตัวคูณไปก่อน โอ้โห bet 2ยิงไหมเนี่ย โคตรเอาทุกคน แต่แรกๆเหมือนจะเกลือแล้วนะ ถ้าเกลือนี่ แอบเสียดายตัวคูณอยู่นะ นานๆทีจะได้เห็นทุกคน แบบ ได้ตัวคูณแบบ4ตัวอย่างเงี้ย 3-4 ตัวนะ โอ้เอาเรื่องจัด bet 2สวย 2,600โอ้โห bet 2โคตรสุด พอทุกคนนะครับ ทุน300กำไรเท่าไหร่วะเนี่ย 2,400 ทุกคน เอานะ bet 2ได้เลิกทุกคน ปกติ bet 5 bet 10นะกว่าจะได้เลิก โอเค ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมเหมือนเดิมด้วยนะครับ อยากเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันก็ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกเลยทุกคน อ่ะ ไปละทุกคนครับ บ๊ายบาย